ตะกร้อไทยสยบเสือเหลืองมาเลเซียคว้าแชมป์เซปักตะกร้อชิงแชมป์โลก ในการแข่งขันประเภททีมชุดได้สำเร็จ แม้ก่อนหน้านี้จะพลาดท่าแพ้มาเลเซีย ในการแข่งขันประเภททีมเดี่ยวและทีมชายคู่ เพราะว่ากติกาใหม่ก็ตาม งานนี้มาเลเซียบอกหยวนหยวนแต่ทีมชุดของไทยก็แข็งแกร่งซะไม่มี ใจคอจะคว้าแชมป์ตลอดเลยอย่างนั้นหรือ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะอยู่กันที่ผลการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลก หรือว่าในชื่อเต็มนะครับก็คือ ISTAF เซปักตะกร้อเวิลด์คัพกัวลาลัมเปอร์ปี 2024 โดยที่ในรายการนี้นะครับเป็นรายการแรกที่เขาจะใช้กฎกติกาการแข่งขันใหม่มาใช้ ก็คือเปลี่ยนจากการเสิร์ฟทีมละ 3 ลูกนะครับเป็นผลัดกันเสิร์ฟ และจากเดิมนะครับแข่งเซตละ 21 แต้ม ก็ลดลงเหลือเซตละ 15 แต้ม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับภายใต้กฎกติกาใหม่นี้ ในการแข่งขันประเภททีมเดี่ยวชายและทีมชายคู่ ไทยนะครับก็พลาดท่าแพ้มาเลเซียมา ซึ่งการเปลี่ยนกติกานะครับ จริงๆแล้วก็มีการพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อทำให้เกมนะครับสนุกขึ้น แต่ก็สร้างปัญหาให้กับทีมตะกร้อไทยพอสมควร เพราะว่าการเปลี่ยนจากเซตละ 21 แต้มเป็น 15 แต้มทำให้เกมเร็วมาก แล้วก็การสลับกันเสิร์ฟนะครับ ก็ทำให้ตัวเสิร์ฟกดดัน เพราะว่าถ้าหากพลาดก็จะทำให้ตัวนักกีฬาเสียความมั่นใจ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ในการแข่งขันประเภททีมชุด ไทยนะครับก็สามารถเอาชนะมาเลเซียไปได้ 2-1 ทีม แล้วจากการแข่งขันที่ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซียกันดีกว่าว่า แต่ละคนนะครับจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับผลการแข่งขันของทีมชุดที่ออกมาแบบนี้ เรามาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียคนแรกนะครับ คนแรกก็เข้ามากล่าวประชดประชันทีมตัวเองว่า ทีมไทยเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่ง และมีความสูง ส่วนมาเลเซียอ่อนแอเกินไป สมาพันธ์ตะกร้อมาเลเซียเนี่ยควรให้ทุนเพิ่ม เพื่อที่ว่าเด็กๆมาเลเซียพวกนี้จะได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ และจากตรงนี้นะครับก็มีอีกคนกล่าวเสริมว่า แค่ดูฟุตบอลกับแบดมินตันก็เห็นความแตกต่างระหว่างไทยกับมาเลเซียแล้ว ประเทศไทยมีตัวเลือกในกีฬาเซปักตะกร้อเยอะมาก ฉันไม่รู้ว่ามาเลเซียจะทำอย่างไร จึงจะมีผู้เล่นที่ร่างกายและจิตใจแข็งแกร่งแบบไทย ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้กล่าวให้กำลังใจทีมตัวเองนะครับ กล่าวว่าถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่ว่ามาเลเซียก็คือแชมป์ในใจของพวกเราชาวมาเลเซีย มาที่คนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมเซปักตะกร้อมาเลเซีย ที่คว้าแชมป์ทีมเดี่ยว ทีมคู่ รวมถึงรองแชมป์ทีมชุด มาเลเซียต้องร่วมกันสนับสนุนทีมตะกร้อที่พวกเขาทำให้ประเทศชาติภาคภูมิใจ เทียบกับฟุตบอลแล้วเราต้องยอมรับว่าฟุตบอลมาเลเซียไม่ใช่กีฬาที่น่าภาคภูมิใจ รัฐบาลและประชาชนมาเลเซียควรสนับสนุนเซปักตะกร้อให้กลายเป็นกีฬาหลัก มีผู้สนับสนุนที่ยอดเยี่ยม มีสนามกีฬาที่ทันสมัย ผู้เล่นมีเงินเดือนสูง และสามารถค้นพบผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากขึ้นได้ในอนาคต และจากตรงนี้ก็มีคนนะครับกล่าวเสริมว่าฉันเห็นด้วยตะกร้อเนี่ยควรได้รับการยกระดับให้สูงพอๆกับฟุตบอล เพราะว่ามันเป็นเกมของมาเลเซียตั้งแต่ยุคสุลต่านมะละกา ต่อมาครับกล่าวแสดงความคาดหวังว่ากีฬาชนิดนี้สมควรได้เข้าสู่โอลิมปิกฤดูร้อน ยินดีด้วยมาเลเซียได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ชาวมาเลเซียคนต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวถึงทีมชาติไทยว่า ดูเหมือนว่าไทยยังคงเป็นราชาแห่งเซปักตะกร้อเช่นเดิม จริงๆมันก็ถือว่าไม่เลวนะ ทีมชาติมาเลเซียและทีมชาติไทยต่างก็ได้แชมป์โลกคนละประเภท ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมมาเลเซียสำหรับความพยายามของคุณในภารกิจครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าช่างเป็นเกมที่สุดบ้าระห่ำไทยชนะทีมชุด แต่ว่ามาเลเซียชนะใจคนดูฉันรู้ว่าประเทศไทยดีใจมาก เมื่อพวกเขาคว้าแชมป์โลก ส่วนความคิดเห็นต่อมาไม่ทราบว่าเป็นชาติไหนนะครับ แต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับ กล่าวว่าฉันสงสัยว่าทีมไทยเนี่ยหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บจากการตกลงมากระแทกพื้น หลังจากการม้วนตัวฟาดในแต่ละครั้งได้อย่างไร ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็เข้ามาตั้งข้อสังเกตถึงชุดแข่งขันของทีมชาติมาเลเซียนะครับ กล่าวว่าการที่มาเลเซียไม่ใส่เสื้อสีเหลือง ดูเหมือนกับว่าความสดใสจะน้อยลงกว่าเดิม ส่วนคนต่อมานะครับ คนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ทีมผู้ฝึกสอนนะครับ กล่าวว่าโค้ชมาเลเซียเนี่ยมักจะนั่งเงียบอยู่บนเก้าอี้เสมอ แทนที่จะทำอะไรสักอย่างเวลาที่ผู้เล่นมีปัญหา ส่วนคนต่อมานะครับ คนนี้เข้ามากล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่า เพราะว่าทีมเล่นได้ไม่ดีพอ และทำแต้มไม่ได้ มันไม่สนุกเลย แต่ว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย และด้วยความที่มีบางส่วนนะครับที่ชาวมาเลเซียเนี่ยกล่าววิพากษ์วิจารณ์ทีมชาติมาเลเซียที่พ่ายแพ้ในครั้งนี้นะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยกล่าวว่า อย่าวิพากษ์วิจารณ์ตะกร้อมาเลเซียเลย เพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ น่าเสียดายที่มาเลเซียทำเสียตลอด แล้วเจอกันใหม่ในคิงคัพนะ มาที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาครับกล่าวว่า แม้ว่าฉันจะเป็นแฟนตัวยงของไทย แต่ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ฉันเชียร์มาเลเซีย ไทยนั้นดีในแง่ของตัวฟาดจริงๆ จนมาเลเซียไม่สามารถเงยหัวขึ้นมาได้เลย ความคิดเห็นต่อมาครับคนนี้ก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมของมาเลเซียที่มีความผิดพลาดอย่างมากมาย และจากคำถามตรงนี้ก็มีชาวมาเลเซียคนกล่าวต่อว่าความผิดพลาดของผู้เล่นมาเลเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติเลย ส่วนความคิดเห็นต่อมาครับคนนี้ก็ลำพึงลำพันสั้นๆว่าประเทศไทยเนี่ยได้แชมป์อีกแล้ว และจากตรงนี้ก็มีคนนะครับกล่าวต่อท้ายว่าคุณคิดหรือว่าไทยเนี่ยจะยอมให้มาเลเซียชนะง่ายๆมาที่คนต่อมาครับคนนี้ก็เป็นคนอินโดนีเซียนะครับก็เข้ามากล่าววิพากษ์วิจารณ์ทีมมาเลเซียว่าสุดท้ายแล้วทีมชุดของมาเลเซียก็ล้มเหลว และจากคอมเมนต์นี้ก็ทำให้ชาวมาเลเซียคนต่อมานะครับกล่าวว่าทีมไทยเนี่ยชนะทีมชุดมาเลเซียชนะทีมเดี่ยวและทีมคู่ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยชนะในการผสมปูนฉันขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกคนเซปักตะกร้อมีต้นกำเนิดมาจากเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียที่กำลังจะกลับบ้านแล้ว ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับคนนี้ก็กล่าวถึงทีมเซปักตะกร้อไทยว่าไทยคือราชาแห่งเซปักตะกร้อตามเคยแต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมเซปักตะกร้อมาเลเซียพวกคุณเก่งมากมาเลเซียยังไม่แข็งแกร่งพอในทีมชุดพวกเราเล่นเหมือนไม่อยากชนะ มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่าเจ้านายอย่างไทยเนี่ยทำเอาผู้เล่นมาเลเซียยืนงงมาเลเซียยังเด็กมากจนไม่สามารถเป็นราชาแห่งตะกร้อได้ส่วนประเทศไทยยังคงแข็งแกร่งและไม่เคยบุบสลาย เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวมาเลเซียกับผลการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกนะครับที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ